เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพ่อผม newzkung กับการรีวิวเกม Corpse Party Rebuilt Part ที่สองนะครับ โอเคก็มาต่อกันเลยดีกว่ากับ เอ่อยูกะ แล้วก็นาโอมิกับซาโตชินะครับ โอเค แล้วจุดๆนี้แล้วก็ไปข้างบนใช่ไหม โอเคซาวมาแล้วซาวภาคแรก ใช้ได้อยู่ โอเคอันนี้อะไรเอ่ย ที่อยู่ข้างหลังเธอเป็นเป็นเป็นของจริงหรือเปล่านะ จริงๆออกมาเหมือนครับเหมือนกับในแบบบัตร cover ใช่ไหมที่เหมือนเหมือนว่าจะบอกว่าคนที่อยู่ข้างหลังเราอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราก็ได้ ประมาณนี้ใช่ไหมนี่อะไรเอ่ย มีหนังสือเก่าๆที่ กลายเป็นสีเหลืองแล้วคือเก่ามาก แล้วก็ แน่อยู่มีอัดแน่นอยู่ในตู้ ในในในตู้หนังสืออ่าฮะโอเคออกไปทางนี้ทางนี้ก็เลย อะไรเอ่ยนั่นนี่อะไรเอ่ย เหมือนเหมือนจะมี เช็ด watch it with sharp nail มี เหมือนว่ากระดาษถูกแทงด้วย ตะปูแหลมๆมากมายจนอ่านไม่ออกเลยอ่ะโอเค นี่ไปได้ปะขวาไม่ได้ ต้องการสะพานข้ามก็คือต้องเอาไอ้นั่นใช่ไหมอุ้ย อะไรอ่ะ ดาวนั่นมันคืออะไรอ่ะ What is that? Hello นี่อะไรเอ่ย มีดวงดาราด้วย Hello What the อ่ะสลับที่ปะ ใช่ป่าวะ และหลังและหลังหลังจากนั้น เป็นของนั่นไง ฉันว่าแล้ว <laughs> โยชิกิที่หน้าตาเหมือนเมายา กับอายุมิ ใช่ เอาละฟิวชั่นกันเอา what the อ่าฮะโยชิกิคิชินุมะกับอายุมิชิโนซากิก็ รวมพลังกันแล้วตอนนี้ เอ็ม พี ของ <laughs> โยชิกิมากกว่าอายุมิห้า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  point นะครับ เอาไว้เอาไว้ทำไม เอ็ม พี อันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมที่จะไปแล้ว อันนี้ยังไม่ยังไม่ออกเหมือนกัน โอเค เออออกข้างบนไปไม่ได้ กำ วัดเฮ้ยแผ่นดินไหว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ กำ เอาข้างบนไปได้แล้ว บ้าจริง อ๋อ เมื่อกี้เราไป อ๋อ ที่ เออ ใช่ ใช่ ที่ไปกับยูกะกับซาโตชิซาโตชิที่ไปข้างล่างนี่หว่า อ๋อ เปลี่ยนเป็นข้างบนแทน โอ้โห กระดานทำไมมันเชื่อมต่อให้อย่างนี้เลยล่ะ น่ากลัว ทางนี้มีอะไรอ่ะพี่สองทางด้วย สองทางด้วยอ่ะ เดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไหนๆก็มีห้องเดียวแล้ว น่าจะมี น่าจะเจออะไรสักอย่างหนึ่ง โห เยอะว่ะ นั่นรอยอะไรแดงๆอ่ะจ๊ะ <laughs> กดไม่ถึงนะจ๊ะ ห้องนี้ตันด้วยจ้ะ ออกห่างจากห้องแลบนะจ๊ะ ห้องวิทยาศาสตร์ ไอ้ห้องนั้นนี่นะเหรอ นี่รอยเลือดนี่อะไรอ่ะ กดไม่ได้ ไปไม่ถึงอ่ะ แล้วเซฮาย วิ่งเลย เนี่ยนั่นมันอะไรอ่ะ คือฉันรู้หรือไงจ๊ะฉันไม่รู้อ่ะ ผู้หญิงก่อนเลยกำ แล้วเขาว่าไงผู้หญิงก่อนนะ lady first เลยกำ แล้วเอา เป็นศพเป็นศพของมนุษย์จริงๆเหรอเนี่ย มันดูไม่เหมือนมันดูเหมือนหมาหรือแมวหรือเปล่าหรือเปล่าล่ะ มันดูไม่เหมือนหมากับแมวนะเว้ย ฮะบางอย่างเขียนอยู่บนพื้นอะ อะไรวะ ห้ามอ่านโปสเตอร์ฮะ ข้อความที่ถูกเขียนด้วย เล็บของมนุษย์ ถูกกรีดไปทั่วด้วยความ รุนแรงเต็มพื้นเลยฮะ หมายความว่าไงอ่ะห้ามอ่านโปสเตอร์ ฉันฉันก็อ่านภาพบัตรเขาบอกฉันก็อ่านนะแต่ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเป็นอะไรเลย เชียร์แล้ว <laughs> เชียร์แล้ว อะไรเนี่ย ไปทางออกอยู่ไหน ทำฉันทำไมอ่ะ กำแพงปิดหมดเลยอ่ะ ใคร ใครพยายามจะขังเราที่นี่เหรอ อ๋ออ๋อสาวหายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันมันเริ่มจะหลอนแล้ว ออกไปไม่ได้แล้วนั่นจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยสาว สาวสาวมันมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ อาจจะอะ เฮ้ย มีรอย รอยเล็บมนุษย์อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะหายละ มันต่างไม่เปิดอ่ะ เชียร์แล้ว เชียร์แล้วเชียร์แล้วเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้ว กรรมแล้ว เอาเลย เอาเลยนะครับสวัสดีครับผม กลับพบผมโยชิกิกับอายุมิกับการ เลเวอร์ใหญ่ขึ้นเลย เพราะเพราะเพราะทุกครั้งเหรอ เออสิป่ะ เอาเล็กเหมือนเดิมแล้ว กรรม เอาไงดีวะ Hello guys เออ what the เออเอาไงอะ กรรมโปสเตอร์คืออย่างนี้เหรอจ๊ะ เฮ้ยทำไงอะ คือคือจะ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 จบก็จบมาเลยได้ไหมไม่ต้องมาขังอย่างเงี้ย คือจะได้โหลด save ใหม่เลยไง เข้าใจปะ อย่างนี้มันต้องให้ลองอะไรอีกเนี่ย ฉันไม่รู้ไง เอาไงอะฮะ เอาไงดีวะ ซาวหายไปแล้ว ถูกขังอยู่แค่นี้เหรอ กาม เออออกไปใช่ไหมฉันอ่านออกนะ เหมือนเดิม <laughs> กูว่าแล้วคือมันจริงมันควรจะอ่านได้เหมือนเดิมอ่านอ่านไม่เปลี่ยนนะมันควรจะไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนเฉยเลย อย่าบอกนะว่าพวกเราถูกขังอยู่ที่นี่อ่ะ เอาไงดีล่ะเอาไงดีล่ะ หุบป่าแล้วฉันนั่งคิดอยู่นะเว้ย ถ้าเกิดพวกเราถูกขังอยู่ที่นี่แล้วก็ฉันไม่รู้ว่าจะทำไงดีนะ ไม่ต้องห่วงนะไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้เธอตายอย่างนี้หรอกนะจ๊ะ แต่ว่ามันไม่มีหวังเลยนี่นะเพราะเราพยายามทุกอย่างแล้วนี่นะ <coughs> พวกเราต้องกลายเป็นกะโหลกอีกสองสองคนที่นี่แน่ๆเลยอ่ะ นั่นเพราะว่าพวกเราแยกกับทุกคนไงล่ะ พวกเราควรจะทำอะไรสักอย่างสิ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วยอ่ะ ฉันบอกให้หุบปากไงล่ะ กรรม เอาไงดีวะ เธอไม่ happy ใช่ไหมล่ะ ที่ถูกขังอยู่ที่นี่กับฉันน่ะแทนที่จะเป็นซาโตชิของเธออ่ะ อาจจะโหเริ่มจะโหดแต่ละคนนะนะ เจะ นาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยูเยสอ่ะใช่ทำไมอ่ะ ทำไมต้องฉันต้องถูกขังกับคนอย่างนายด้วยล่ะ What the จะเกิดอะไรขึ้นอ้าวเฮ้ย อิบหายเลย ในการจับเพนตาแกรมนี่สามารถสปาร์ตี้กันได้ อ้าวเฮ้ย อ่าจนนั้น เออทุกครั้งที่จะทำไง เออเอิมเอิม เอิมเดี๋ยวสินึกว่าจะ game over แล้วมันมันไม่ over เหรอ เอาไงดีอะอยากโหลด save แต่ว่ากลัว อยากเจออีเวนต์อะ ขอโหลดนิดนึงนะขอขอลองโหลดหน่อยนะ คือว่าเดี๋ยวนะโหลด save หน่อยเดียวนี่ปะเออ ไอ้ทางซ้ายไม่ได้ไปยังไม่รู้เป็นอะไรอะ อยากไปดูก่อนนะ เดี๋ยวแวะเข้ามาห้องนี้ทีหลังนะจ๊ะ ทุกครั้งช้าก็ไม่สายใช่ไหม นะจุดๆนี้ก็ไหนทางนี้มีอะไรบ้าง นี่อะไรเอ่ย ห้ามวิ่งในทางเดิน My your พี เอส and คิว เอส คืออะไรไม่รู้ ให้มั่นใจว่า เธอเตรียมพร้อมแล้วก็ชุดของเธอก็พร้อมด้วยนะจ๊ะ ห้ามวิ่งในนรก Don't be อะไรวะ อ่านไม่ออกแล้วเนี่ย What the ตายจะตาย โอเคตาย จ้ะ มีเลือดด้วยอ่ะ มีรอยเลือดด้วย กำ โอ้โห ทิศเหนือชั้นสอง ถ้าเกิดเธอตายที่นี่แล้วก็ความเจ็บปวด ของความตายของเธอจะไม่มีทางหยุดตลอดไป ไม่ว่าจะไม่ว่าไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนไม่ว่าจะต้องแบกรับเท่าไหร่ไม่ว่าจะ ต้องร้องไห้มากแค่ไหนก็ไม่มีทางหนีจากความเจ็บปวดพวกนี้ไปได้ เธอจะตายตรงนี้ไม่ได้หรือไง In this เอ่อนั่นแหละสักอย่างนะ <laughs> ขอข้ามด้วยกันนะมันเยอะ What the มีบอร์ดอยู่เอาไปเอาไป เย่ได้รุดบอร์ดแล้ว ทางนี้เยอะวะโหเยอะ เฮ้ยทางมันยาววะ ทำไมถูกขังได้ง่ายๆตรงนั้นน่ะ โดนขังเบยอ่ะ เดี๋ยวนะเขาขอสำรวจแป๊บนึงนะครับ ทางเยอะวะ โหไม่ห้องปกติวะ เอ้ากำ เอ้ากำ เอ้าทำไมไงงั้น เฮ้เฮ้นั่นมันอะไรอะ ห้องของพวกเรา What the เอ้า เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอะ ห้ามเข้ากำ นั่นอะไรอะแป๊บๆอยู่นั่นนะ <laughs> ฉันเห็นนะ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสิ รู้สึกจะเยอะเลยแถวเนี้ยมีอะไรเจอเยอะเลยอ่ะ แต่ไอ้ไอ้ตรงนั้นมันถูกกระดูกขังไม่ได้กำเลย อืมข้างล่างมีอะไรเปล่าวะ รอยเลือด ไหน อืมมีอีกวาร์ปหนึ่งอ่ะห้องน้ำชายหญิงปะนะ ไหนวางกระดานได้ไหม เดี๋ยวก่อนเลยทางเยอะเหลือเกิน <laughs> ขอวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะ Security Guard Room ห้องห้องการ์ด ประตูมันล็อกเปิดไม่ได้ห้องการ์ดที่สองล็อกเหมือนกันอ่ะ โอเคก็ อ่ะบ้าไป ไม่ถูกขังกันแล้วกันนะ อยากรู้ว่าคือมันมันมันไปตันได้ได้ทุกเมื่อ <laughs> โอ้ อะไรวะนะ นั่นกูว่าแล้วเลือด เลือดลดลดคนละสองเดี๋ยวนะเดี๋ยวสิ เลือดลดด้วย เอ่อไอ้กินบาร์นี่จะดูดเลือดทางชีวิตของท่านถ้าเกิดเธออยากตายแล้วก็ก็ให้ดูดเลยนะจ๊ะกรรม A twinkle twinkling light shall illuminate your path and become a bridge ไอ้ twinkling แสงสว่างไอ้ twinkle twinkling สักอย่างหนึ่งจะทำให้ทางเปิดเปิดได้อะ คืออะไรอ่ะ ฉันควรทำอะไรต่อไปอ่ะ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปทางเดิมนะ ถ้ามันแผ่นดินไหวแล้วแผ่นแผ่นดินไหวแล้วอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ นี่ก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีกระดาน อืม มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ <laughs> ภาคนี้ แล้วค่อยเดินกันต่อไปแล้วให้ <laughs> ให้ยูกะนำเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมห้องนี้ถังกับห้องนี้ ไม่มีนะ อืม เราขึ้นมาเราขึ้นเราเรามาจากข้างบนใช่ไหมโอ้ ห้องนี้อีกแหละห้องปิดไฟ เรามาจากทางนี้ใช่ไหม ขึ้นไปแล้วก็ตันปะ อุ้ย อย่าดิอย่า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 ทำอย่างนั้นสิ อ๋อนี่ไง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่มีทางไปต่อทางทางพังหมดแล้วอ่ะเอาหยิบกระดานได้ไหม ได้ไหมโอเคไปต่อ แม่ ก็ใช้ได้อยู่นะมีมีกระดานมีกระดานให้เก็บด้วยโอเค อ๋อขึ้นมาชั้นสองฝั่งนี้ก็ได้นี่นะ อ๋อนี่ชั้นสองเหมือนกันแต่คนละฝั่ง ไปต่อได้แล้วไปต่อทางขวาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> นะ อ๋อมีหน้าทำไมตรงนั้นถึงมีกระดานทั้งสามอันเข้าใจแล้ว ให้เก็บทำไมตอนที่มันไหว ก็มีโอกาสเก็บใหม่ใช่ไหมเนี่ยเอ้า อีกแล้วอ่ะกลับที่ดิอยู่กากร อย่างนี้ อย่างนี้เลิศกว่าเลิศกว่า สามี change order ก็ก็ทำงี้แหละเลิศดี จริงไหมทำไปต่อสามคนก็ได้นะ ทำไมไม่ทำอ่ะ หรือมันยากเกินไป เอาล่ะต่อไม้ yes ไป คุณได้ไปต่อ นี่อะไรเอ่ยโอ้ what hello ห้ามตายนะ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตายนะ นี่ยังไง แค่นี้เหรอจ๊ะ ขอบคุณที่อวยพรฉันนะจ๊ะแต่ฉันไม่รู้ว่าเธอช่วยอะไรฉันได้หรือเปล่านะจ๊ะ มาลงข้างล่างกัน นะทางไปต่อมีอะไรบ้างเอ่ยมีรอยเลือดสีแดง อะไรอีกเนี่ย เอ้า อันนี้ให้อ่านโปสเตอร์แล้วก็ตรวจสอบ bookcase ด้วยเหรอวะ อันนั้นยังไม่ตรวจสอบอันอันห้องนั้น เรามีอันไอ้ตู้หนังสือบางอันที่ยังไม่ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยอะ เอาไงดีวะ กำอุ้ย เยอะจุงเบยไอ้เขียวๆเนี่ย กินบาร์แอปสอบอีกแล้วอะ เยอะว่ะ ตรงนั้นก็ จะอ่านในดีไหมเนี่ยต้องเข้าไปเอื้อเอื้อเอื้อสองสามสี่รอบอะ มีอะไรให้เปล่าวะเนี่ย เอื้อเอื้อเอื้ออ่ะ พวกเราอยู่อยู่ด้วยกันจนกว่าพวกเราจะตายจากกันไป แม้ว่าพวกเราจะบอกจะจะพูดว่างั้นก็ตามฉันหวังว่าพวกเขาจะได้ออกจากที่นี่อ่ะ ฉันคิดว่าคนพวกนี้อยู่คนเดียวเอ้ย คนพวกนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ เหรอ เดี๋ยวนะ เราไม่ควรจะไปทางนี้ก่อนนะ เราควรจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยมาทางนี้นะเพราะว่ามีทางไปทางซ้ายไปต่อได้ทางนี้มีอะไรบ้างปะ ห้องน้ำไปไหนโอ้ยไฟดับอีกแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงตรงที่ แยกจากกันตรงนี้โอเค นี่อะไรเอ่ย มีกุญแจเก่าๆอยู่บนตู้อ่ะ เก็บได้ปะได้กุญแจกุญแจลับ โอ้ น่ากลัว มันมีอะไรข้างในอ่ะ แต่มันด้วยแก้วที่อันที่แต่มันด้วยของที่อันตรายอุปกรณ์ของอาจารย์ ด็อกิเมนต์ต่างๆแล้วก็หนังสือมากมายที่เก็บอยู่ในข้างในนี้ แล้วก็ดูเก่าๆด้วย ดูไม่ดูอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็ดูไม่ค่อยออกว่าเป็นอะไรกันแน่นะ อ่านไม่ออกเลยอ่ะ กำ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ได้ไหมให้โยชิกิอ่านแทนนามิดีกว่า อ่ะอ่านได้ไหม ยูกะอ่านทำไม <laughs> กำ หนังสือพิมพ์เดือนยี่วันที่ยี่สิบสี่เดือน X วันนี้ห้องสองเก้า กิสักอย่างโยชิกิอ่ะ เดี๋ยวนะ เค ไอ อ่ะ หนึ่งสองสามเจ็ดตัวอักษรอ่ะแล้วมี เค ไอ อ่าเอ่อ กิเหรอ มันขาดหมดเลยอ่านไม่ออกอ่ะ รูปภาพเด็กวาดรูป ปีศาจสีขาว <laughs> ปีศาจสีขาวอ่ะ ลันแทงนางฟ้าสีดำ หา กรรมอะไรเนี่ย เอ่อได้กุญแจใช่ไหม มีเลือดเท่าไหร่ตอนนี้เลือดเลือดเต็มอยู่นะ <laughs> อุ้ย ข้ามไปโอเคอ่าน โอเคไปไปอ่าฮะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือยี่สิบได้อยู่ เลือดมันเพิ่มเพราะอะไรวะ Inside the drawer is a small crystal ใน ใน ลิ้นชักมีคริสตัลเล็กๆอยู่เอาไม่เอาสิ ใน crystal cluster นั่น plasma cluster <laughs> มีเฉพาะไหนชอบ ยูกาชาม Forbidden Key Crystal Cluster อืม Crystal Cluster ใช่ไอ item ที่ไว้จัดการกับไอ้เขียวๆนี่ปะ ใช่ <laughs> ห้องพยาบาลนี่วะ บนกำแพงมีชาร์จของมนุษย์ร่างกายมนุษย์อยู่อะ ดูดูใกล้ๆแล้วอ่ะสีที่ พ่นอยู่ตรงชิ้นเอ่ออวัยวะภายในอ่ะเหมือนกับเลือดจริงๆเลยอ่ะ เออยามากมายออกซิไดด้วยแล้วก็สักอย่างนึง <laughs> ยามากมายหนังสือยามากมาย แล้วมีใครนอนอยู่หรือเปล่าโอ้ยตกใจพี่ชายฉันง่วงอ่ะ เธอโอเคหรือเปล่าซาโตชิ พวกเราควรจะพักไหม เออ เออให้เลือกด้วยเหรออ่าพักก็พักอ่ะยังไม่ได้ save เลยนะ เออได้พักหน่อยครับก็ดีนะ ยังไม่ได้ save เลย <laughs> กำแล้วไงถ้าเกิด อ่ะอ่ะเอาไปเอาพักแล้วใช่ไหม เลือดเต็มแล้วเย้ อ๋อโอเค ระบบนี้ก็โอเคนะมีอะไรแปลกๆมากมายอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อุ้ย <laughs> งงเลย กด spacebar ค้างแล้ววิ่งได้เว้ย เพิ่งรู้อ่ะ <laughs> เพิ่งรู้อ่ะโอเคก็ใช้ได้อยู่อ่ะข้างในไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ย โดนไม่ได้อือโอเค ไปทางซ้ายต่อแล้วกันนะ เออทางนี้มัน ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ฮะ บรรยากาศที่นี่มันค่อนข้างเย็นนะฉันไม่ชอบอย่างนี้เลยอ่ะ กับกับ กับทางด้านนี้ก่อนนะทาโตชิ อีห้องนั้นใช่ไหมห้องที่ถูกขังอยู่ นี่ก็มีต้องมีรูทบอร์ดอยู่ถึงจะข้ามไปได้ นอนอีกรอบไหม ได้ปะ ง่วงจัง <laughs> อ่านอนจะได้เลือดเต็มนะจ๊ะ ก็ใช้ได้อยู่นะ มีระบบนอนด้วย ณ จุดๆนี้ก็ อ่ะ ไปต่อเลย วิ่ง ฟิวเอือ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 ฝากลูกเมียข้าด้วย โอเค อืม เราไปหาจุดว้าไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าไหม หรือว่าจะ จะ หาห้องที่ล็อกกุญแจอยู่ดี อันนี้ใช่เพิ่ม เอช พี ปะ อ๋อ นี่ก็ด้วย เป็นตัวเพิ่ม เอช พี เหมือนกันไม่น่าล่ะ ดีว่ะ ดีว่ะ โอ้ ระบบนี้ใช้ได้อยู่ ข้างล่างมันมีเขียวๆนั่นไม่น่าไปได้นะ มันไกลมากเลย เดี๋ยวค่อยลองแล้วกันนะ เราไปส่วนของโยชิกิกับอายุมิก่อนแล้วกันนะ อืม อีห้องเนี้ยขอขออีกทีดิ เราไม่สำรวจตรงนี้เนี่ย มีผมสำรวจไปแล้วว่าลืมจำไม่ได้เหมือนกัน ช่างมัน นะ ก็ จุดวาร์ปอยู่ไหนวะ ทางนี้ไม่ใช่ จุดวาร์ปมันอยู่ตรงนั้นตรงข้างล่าง <laughs> ตรงที่มีเขียวๆอ่ะ วิ่งวิ่ง กด space bar วิ่งนะครับ space bar ค้างไว้ ไม่มีบอก <laughs> ไม่มีการบอกอ่ะ แต่มันบอกห้ามวิ่งในในอาคารนี่วะ แต่ก็วิ่งแล้วเนี่ย เราวิ่งแล้ว เราแหกกฎไปเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ก็ว้าไปอีกฝั่งนึง yes มา โอเค แล้ว เอาอายุมีนำแล้วกันนะ โอเค วิ่ง นั่นแหละ เยี่ยมมาก มี root board ปะวะ มีมีเนี่ย longboard <laughs> ไม่ใช่ root board อ่ะ ใช้ก็ใช้ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเบย โอ้ ห้องตรงนี้มันห้องที่มันตีเตาเผานี่วะ กำละ ระวัง <laughs> นี่ไงเตาเผา incinerator กูกลัวเนี่ย <laughs> ชื่ออย่างเงี้ยน่ากลัว โอเค เตาเผาที่ห้องนี้ เดินได้ด้วย ห้องนี้ที่อาจารย์ยุยโดนฆ่านี่นะ classroom หนึ่งหนึ่งมี root board ด้วย เก็บสิจ๊ะ เก็บจ้ะเก็บ โอเค นั่นแหละเยี่ยม มา save ก่อน save เยอะๆเพื่อความปลอดภัย อืม ตู้ เอ้ย เอาเฮ้ย อ๋อ ห้ามไปทางนั้น แม่ คือห้ามกลับทางเดิมใช่ไหมเดี๋ยวนะ ขอสำรวจตู้กันนะ ตู้มีอะไรเปล่าวะ โปสเตอร์อยู่ในลิ้นชัก เจอตัวอักษรสิบตัว ฮะ ฮะ เวทมนต์ เดี๋ยว อะไรคือ ten letter วะ อะไรอะ มีใครเป็นคนทิ้งกระดาษไว้ตรงนี้ด้วย ลายมือ เหมือนผู้หญิงอะ จดหมาย letter ที่สาม บนโลกนี้คือความลับ อะไรเนี่ยสักอย่างนึงเออใช่ มีมากมายแต่ว่าฉันคิดว่า เอามาต่อกันแน่หนึ่งถึงสิบอะสิบ letter ปะ โอเคเก็บมาใช้ข้างบนได้อย่างเดียวใช่ไหมถ้าไปทางขวาด้วย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะโอเค อุ้ยนี่ไปไม่ได้ <laughs> ต้องวนใช่ไหมเนี่ยวนทางนี้เหรอนี่ไปไหนเนี่ย ผมไม่ออก <laughs> ผมไม่ออกไปไม่ได้เลยกำ ไม้เนี่ยหักง่ายเลยวับได้ด้วย <laughs> ไม้เลิศอ่ะไม้ longboard นี่เลิศมากเลย รูทบอร์ด longboard อ่ะไป ซ้ายห้ามไปทางอื่นใช่ไหม ทางนี้ปะ กำตรงนี้อย่างเดียวเหรออะไรเนี่ยกระดาษอีกละ letter สี่ เธอต้อง place them in the certain order กดให้ถูกเหรอ เธอรู้ว่าคนจะกดกดยังไงเหรอ <laughs> บอกฉันสิ อ่าได้เอิ่มเริ่มต้นด้วยการกดขวา right mode on คือขวาปะ right mode one ขวาปะ ขวา ฮะ คือยังไงวะ ขวาคือยังไง right mode one อืม หมายความว่าไงอ่ะ มีโน้ตอีกแล้วอ่ะ ถึงพี่สาวน้องสาวที่ที่ที่ฉันรัก ฉันค่อนข้างจะฉันค่อนข้างฉันค่อนข้างจะรับเอ่อสักอย่างนึงนะ ฉันอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมั้ง ไอ้พื้นสีเขียวๆมันมันตัด ขาของฉันไปฉันเดินไม่ได้แล้ว ได้โปรด มีชีวิตต่อไปแล้วก็ หาสิ่งที่ฉันทิ้งไว้แล้วกันนะจ๊ะ มีวิญญาณมากมายในโรงเรียนนี้ เหมือนกับมนุษย์เลยอ่ะพวกเขามีวิญญาณมีทั้งดีและไม่ดี สามารถบอกได้จากสีของมันอ่ะ วิญญาณที่ใจเย็นอ่ะจะมีสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเอ้ยน้ำเงินหรือสีเขียว แล้ววิญญาณที่น่ากลัวจะมีสีแดง มันเจ็บจังเลยอ่ะ ถึงพี่สาวของฉันน้องสาวของฉันก็ได้ ฉันเหงามากเหลือเกินอ่ะฉันไม่อยากจะตายคนเดียวแล้วเนี่ยฉันกลัวฉัน มันเขียนมันดูไม่อ่านไม่ออกแล้วแหละตอนจะจะจุดนี้ไปอ่ะ ที่นี่เต็มด้วยอันตรายจากแก้วแตก สองนับเก้าอ่ะจ๊ะห้องฉันนี่นะ เปิดไม่ได้ด้วยอ้าวเปิดไม่ได้แล้วกำ I will wish you away to somewhere else เอากำ อืมเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มันเร็วไปฉันยังไม่ได้สำรวจที่นี่เลย ใจเย็นดิขอทางขวากันดิ โอ้เขียว เขียวเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว คือจะเอาไงฉันน่ะเยอะเหลือเกินอ่ะ โอ้โห มันมีอะไรให้ให้ให้ลองดูเยอะมากอ่ะ เอ้ยอะไรวะ เอออะไรเนี่ย นั่นเมื่อกี้ไม่อยู่ไม่อยู่ตรงนั้นนี่นา สองทับเก้าไม่มีทางอ่ะ ห้องหนึ่งหนึ่งทับสอง ฮะ มีสองทับเก้าเขียนอยู่บนกระดานอยู่ด้วย กระดูกมนุษย์อ่ะ นักเรียนหญิงมั้ง เอาไงดีล่ะทางเยอะเหลือเกินอ่ะ ไม่รู้จะลองไงดีเลยอ่ะ <laughs> นะจุดจุดนี้ก็อ่ะไปเอื้อเอื้อโอเคมา ไม่มีอะไรเอื้อเอื้ออ่ะ สี่เก้าแล้วไปทางขวา ฮะ ในมือผู้หญิงอ่ะไอเตอร์หก อะไรอีกล่ะ หลังจากนั้นเธอควรจะเก็บริบบอนไปแล้วก็ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไร เธอถูกฆ่าแล้วเอาเฮ้ย game over เอา เอา เออว้าไปว้าบ้าบ้า ไปไหน เอา งงอ่ะเกมนี้งงนะเนี่ย ฮัลโหล ไปต่อไม่ได้ทางนี้ กำ ฉันควรทำอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามันเยอะมันเนี่ยเยอะมากเลยนะทางเนี้ย เฮ้ย มีใครได้กลิ่นอะไรสดๆไหมเนี่ย ฮะกลิ่นอะไรวะ คิดว่ามันกลิ่นเลือดนะ ทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ อ๋อนั่นไงใช่ปะ มีรอยเลือดอยู่บนบนหน้าต่างด้วย อุ้ยซาจิโก ซาจิโก โอ้ยข้างล่างเลย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ไม่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นนี่นา อาจจะอะซาจิโก ทำอะไรของเธอ เออเออมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ห้องวิทยาศาสตร์ ศาสตร์ ศาสตร์แล้ว ห้องเนี้ยตัวดีเลยอะ เอาละครับไว้ต่อกัน part หน้ากันนะครับกับ Corpse Party review จะเป็นยังไงก็ อยากชมกันได้ part หน้าโอเคตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย